เข้าใหม่อีกแล้วนะครับกับ Isuzu Dmax คันนี้เป็น สามจุดศูนย์ Z Prestige สามจุดศูนย์ Z Prestige เบาะไฟฟ้านะครับ สี่ ประตู Highlander นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ คันนี้นะ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมในทอโต้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คันที่แล้วนะ ขายเร็วมากนะสำหรับตัวนี้นะ สามจุดศูนย์ Z Prestige นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อปี สิบแปด แล้ววันนี้ก็จัดเข้ามาใหม่ให้อีกหนึ่งคันนะครับ ก็ราคาค่าตัวเท่าเดิมเลยนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ได้เป็นเครื่อง สามพัน ออโต้นะครับ ตัวท็อปขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ได้พวกเบาะไฟฟ้านะ แล้วก็เบาะภายในเนี่ยเป็นสีส้มๆนะครับ นะ คันที่แล้วไมล์แปดหมื่นเนาะ คันนี้ก็ไมล์แปดหมื่นแปด นะครับ ก็ไมล์ก็ไล่ๆกันนะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ รถเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับ ได้สีเทาสี่ประตูตัวสูง Highlander นะครับ จริงๆชื่อเต็มมันคือ Isuzu Dmax นะครับ สามจุดศูนย์ Z Prestige High อะไรนะ Highlander Dmax Highlander สามจุดศูนย์ Z Prestige นะ ชื่อมันยาวมากปี สิบแปด เอาเป็นว่าราคามันดีมากๆครับ สี่เก้าเก้า เท่านั้นนะครับ ไปหาอยู่นะ รถเครื่องใหญ่ๆนะครับ เกียร์ออโต้ขับง่ายนะครับ นะ ถ้าใครเล่นเกียร์ออโต้ก็แนะนำให้ใช้เครื่อง สามพัน ดีกว่านะ เพราะว่าอัตราเร่งดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ด้านหน้านะครับตรงรุ่นเลยปี สิบแปด สิบเก้า มันก็หน้าเดียวกันนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ พร้อม Daytime Running Light แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับ คู่หน้าแล้วก็ไฟดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทนะ คันนี้คือสีเดิมทั้งคันเลยนะ นะ รถเป็นสีนี้มาเลยนะครับ เป็นรถหน่วยงาน น่าจะเป็นรถสำรองนะครับ เพราะว่าไมล์วิ่งน้อย วิ่งแค่ แปดหมื่น กว่าโล วิ่งแค่ แปดหมื่น กว่าโลนะครับ โป่งลงโป่งล้อเดิมอยู่ครบนะครับ นะ ล้อแม็กนะ ตัวนี้เป็นลายแบบว่าลายปี สิบแปด สวยๆเลย แล้วก็รัดด้วยยางดันลอปนะครับ เป็นยางแบบกึ่ง all terrain เลยนะ ดอกค่อนข้างเยอะ ดอกค่อนข้างเยอะนะครับ ดอกหนามากอ่ะ ยางปี ยี่สิบสาม ดูดอกยางดิ เหมือนยังไม่ได้ใช้งานเลยนะ ดอกใหม่ๆเลยราคาเพียง สี่เก้าเก้า เท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะครับ กับรถเกียร์ออโต้ของค่ายอีซูซุนะครับ ก็แนะนำคันนี้ให้อีกหนึ่งคันนะครับ นะ โป่งลงโป่งล้อด้านในนะครับ น็อตไม่มีสนิมนะครับ เดิมๆเลย กระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับ ตรงปลายมีไฟเลี้ยวให้นะครับ ติดฟิล์มมาเบอร์ประมาณ หกสิบ นะครับ รอบคันนะครับ คันนี้เป็นตัวสูงเนาะ เป็นตัว Highlander นะครับ เป็นสี่ประตู มันก็จะมีบันไดด้านข้างนะครับ เสาวิทยุเนี่ยก็จะเป็นแบบครีบฉลามแล้วนะครับ นะ คือรถสวยแหละคันนี้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนจะขายดีมากเลยนะตัวนี้นะ เพราะว่า สามพัน ออโต้มันหาค่อนข้างหายาก มือเปิดก็เป็น keyless นะครับ สามพัน ออโต้เนี่ยค่อนข้างหายากนะครับ ตัวภายในจะเป็นโทนสีนี้ แล้วก็ได้เบาะไฟฟ้านะครับ ประตงประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะนะ เป็นสีเดียวกับตัวเบาะนะครับ เม็ดอาร์ครบ อ่ะเหลี่ยมสันประตูนะครับชัดเจน นะครับสวยงาม นะใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หกนะครับห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับออโต้บานคนขับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านแท้เดิมโรงงานนะครับมีตัว cruise control ให้นะครับเป็นตัวล็อกความเร็ว นะมี cruise control ให้ล็อกความเร็วนะครับไฟหน้าเป็น manual ที่ปัดน้ำฝน manual นะแต่ตัวนี้จะได้เรื่องระบบปรับไฟสูงต่ำนะครับแล้วก็ auto start stop นะ traction control ช่วยชะลอลงทางลาดชันกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าอะไรก็ มีมาให้เรียบร้อย นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองเปิดสวิตช์ให้ดูอ่ะ ตัวนี้เลขไมล์แปดหมื่นแปด นะครับนี่หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่เลย น้ำมันเยอะมากเลยคันนี้นะเกือบเต็มถัง นะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบเราก็จะมีการ อ่าถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับพวกนี้มันก็จะเป็นตัวที่ตั้งค่าตัวเซตไว้ต่างๆนะครับไมล์แปดแปดเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับหน้าจอนะครับเป็นตัวทัชสกรีน นะครับมีเป็นตัวระบบนำทาง Navigator นั่นแหละ นะแล้วตัวแอร์เนี่ยก็เป็นออโต้ นะครับตัวแอร์เนี่ยเป็นออโต้ นะด้านล่างก็จะมี power outlet แล้วก็ ยู เอส บี รวมถึง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ คันเกียร์ตัวนี้มันจะเป็นสีดำหมดเลยเป็นสีดำหมดเลยนะมันก็จะมี shift lock ให้เวลาจอดแบบรถซ้อนคันอย่างเงี้ยนะ นะครับ บางรุ่นมันก็จะใช้กุญแจจิ้มใช่ไหมแต่รุ่นนี้มันเป็นปุ่มกดให้เลย นะครับเกียร์ก็สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับมีบวกมีลบ นะครับ ภายในสวยนะครับคันนี้ภายในสวย นะครับ นะเป็นโทนสีดำนะยกเว้นตัวพรมหลังคานะครับก็เป็นสีเบจปกติ นะครับสะอาดตาเลยนะราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับรถสวยๆแบบนี้ นะครับ นะดูดิ ใครหาอยู่นะครับโทรได้เลยนะศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามนะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นโชว์ไว้นะครับรถตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพมีนบุรี นะครับอยู่สุวินทวงศ์ซอยหนึ่ง นะครับเป็นสาขาที่สองของเรานั่นเอง นะครับ รถสวยเดิมนะประตงประตูเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับหน้าหลัง ซีลเซินทุกอย่างอยู่ครบตัวรถเราการันตีโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะไม่มีกลับสีไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะรถอันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับที่เราเอารถหน่วยงานเพราะว่าเราจะเอาประวัติการ maintenance ต่างๆนะครับเนี่ยพี่ดูดิเม็ดอาร์ค ผมดึงให้ดูได้เลยเนี่ย เดิมหมดเลย เดิมหมดเลย นะครับ นะใครหาอยู่รถเครื่องใหญ่ๆ สามพัน ออโต้ขับต่างจังหวัดสบาย นะวิ่งยาวๆเลยนะครับของเราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด นะครับหรือว่า ลูกค้าที่ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับก็ สามารถมาจับมาจองรถออนไลน์กันได้เลยเพราะว่าเงินที่จองรถต่างๆต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเงินโอนเข้าบัญชีบริษัททั้งหมดนะครับ นะดูสีดิ สวยมากไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับโลโก้ Z Prestige อยู่ครบนะครับโลโก้ ดี ดี ไอ อยู่ครบ พร้อมกล้องมองหลังนะมือเปิดเป็นโครเมียม นะกันชนท้ายก็เป็นสแตนเลส กันชนท้ายก็เป็นสแตนเลส นะครับนี่ นะนี่พี่สนใจนะอยากดูรถทดลองขับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม เหลี่ยมสันชัดเจนหมดนะครับตัวรถคันนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านล่างช่วงล่างนะครับพวกคัสทรงคัสซีนะครับแล้วก็พวกเพลาโครงเพลาขับด้านหลังนะครับก็ครบๆเลย นะครับ อ่าตัวนี้กิฟล็อกสายไฟน่าจะหลุดนะครับเดี๋ยวก็เก็บงานให้ใหม่ นะครับมีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายนะครับโครงสร้างนะครับ เบสอาร์ครบ มันเป็นรถที่ เรื่องการใช้งานนะถ้าขนคนขนของเนี่ยได้สบายเลยเพราะว่าเครื่องมันเป็นเครื่องตัวใหญ่ เครื่องตัวใหญ่แล้วได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มัน match กัน ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้อย่างเงี้ยผมมองว่ามันไม่ค่อย match นะครับมันจะมันจะหน่วงหน่วงหน่อยเวลาเราเหยียบ มันจะหน่วงหน่วงหน่อยมันจะไม่ค่อยแบบ พูดปาร์ตอะไรเท่าไหร่ นะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับพี่กับ Isuzu Dmax คันนี้นะครับ สามจุดศูนย์ Z Prestige นะครับเกียร์ออโต้นะปี สองพันสิบแปด กับราคาค่าตัวเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท